การกับหลัง นี่ถ้าสัมภาษณ์คุณกันก็พอกันนะ
ฮะ
ช่วงนี้รูจมูกแกใหญ่นิดนึงกันก็ไปใหญ่เลย
เหนื่อยเหมือนกันกำลังแอปอยู่
เหนื่อย
เมื่อกี้เพลงที่เมื่อกี้คือคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อ่า อ่า
มันเป็นวันวานเช่นกัน เพราะว่าเพลงนี้เราเอาไปโชว์ในซุปตาออนสเตจ
อ๋อ
สิบเจ็ดปีโพลิพลัส
ใครพลาด
อ๋อโอเค
ใช่
ใครพลาดเราก็ได้ดูกันที่นี่
โอเคใช่ใช่ใช่
ใช่
พี่เจเขาพูดได้ยังวะ
เขาพูดได้แล้ว
พูดได้พูด
ผมว่า
ไหวแล้ว
ได้ครับ
น่าจะหายเหนื่อยแล้ว
อ่ะอ่ะพูดถึงตอนโชว์สิคะในโชว์อันนั้นมีการถอดเสื้อ
เอาได้เลย อ่า ตอนโชว์คุณออกมาด้วยกันสามคนนี้เหรอหรือไง
มีหกคนเลยมี
มีหกคนครับ
ผมมีพี่เจ
อ๋อ
แล้วก็มีอ้วน มีเชน
อ้วน เชนน้องพิษน้องฟิล์ม
มี ใช่ครับ
นี่เขาไม่ออกมาธรรมดาแล้วเขาถอดเสื้อกันออกมาด้วยนะ
ใช่
เด็ดมากเด็ดมาก
เขามีถอดมีถอดเสื้อด้วยเหรอ
มีภาพมีภาพชมค่ะ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ
โอ้
อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมด
ไม่กรี๊ดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอ้ เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ อย่างไร
เฮ้ย ลักษณะเต้นพัดพงแน่ๆเนี่ย เต้น
ไอ้ย
สอนสอนเต้น
จริงๆมันต้องเป็นจังหวะบอกบอกว่าคืนนี้ ปั๊บสองสองที่สองที
สองที่พอเหรอบอกว่าคืนนี้
บอกว่าคืนนี้ ปั๊บเน่แล้วเปลี่ยนทิศอยากได้กี่ครั้ง
อ๋อสไลด์ตัวนิดนึง
ถ้าฉันบอกรักเธอ
อ๋อได้แล้วเนี่ย เออ
ก็มีกัดปากด้วยอ่ะ
กันอะ
ชอบกัดปาก
กัน
กัดปากอ่ะ
กันหน้าไม่ได้เลยอ่ะกันหน้าไม่ได้ต้องหน้า
ต้องหน้าใส่อารมณ์ด้วย
กันหน้าไม่ใส่อารมณ์อ่ะ
แต่รายการนี่
เหมาะกับช่วงกลางคืนเป็นอย่างยิ่ง
เอาให้เต้นพร้อมกัน
เต้นพร้อมกันเหรอเต้นพร้อมกันอ่ะได้
เอามาเต้นมาเต้น
เออ
พี่อ้อมด้วยเหรอคะพี่จะยืนเชียร์อยู่
เพลงครับเพลงครับ เอาทางไหนก่อน
เขาให้มีแบบเอาขาสไลด์ด้วย
มีสไลด์มีรูดด้วย
ไม่ใช่แบบ
เฮ้ยเรา
อย่างเดียว
ไม่หลอกมั่นคงนี่หลอกลูกมั่นคงเหรอ
อ๋อแล้วใช้คนที่เยอะมาก อ่ะโทรเมาส์กันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าในกองนี้นะถ้าเกิดว่าใครเผลอเป็นเจอแกล้งเออแต่ไม่รู้เขาจะแกล้งกันยังไงนะคะสักครู่ค่ะ
อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง
เชิญเชิญเชิญนั่งเป็นคู่นู้นเลย นะ
เขาแบ่งกันเป็นคู่สิคะ
โอเค
ละครเรื่องปางเสน่หาเนี่ยนะคะเขามีพระนางสองคู่แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้คุณกันได้ก้าวมารับบทพระเอกเต็มตัวเป็นเรื่องแรกเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ อืม
ดีใจแสดงว่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านเห็นว่า
ค่ะ
เรา
ถึงเวลาแล้ว
น่าจะทำได้อะไรอย่าง
นะ
เออ
นี้ครับ
นะ
แต่ก็กดดันเช่นกันเพราะว่าเป็นการทำงานนอกค่ายครั้งแรกด้วยปกติจะเล่น
ค่ะ
อืม
อืม
ละครของโพลีพลัสตลอดอันนี้เป็นของดี
ค่ะ
อืม
ด้าใช่ไหมครับเราก็
อืม
อ๋อ
รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากที่เราจะต้องปรับตัวแล้วเนี่ยเรายังต้องดู ทีมงานทีมกล้องทีมทุกๆอย่างทีมไฟใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าทำความรู้จักกันใหม่
เราก็ต้อง ปรับตัวกับทุกอย่างด้วย
อืม
ใช่ครับผม
สภาพแวดล้อม
กันคู่กับเชียร์เรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะในมีฉากกุ๊กกิ๊กเล่นกันเป็นแฟนกันจีบกันไปจีบแต่ว่า
เออใช่
ครับ
คนคนที่เขินกลับเป็นน้องเชียร์นะเขินเล่นไม่ได้เลย
หลายเทค
จริง
ทำไมอะทำไมทำไม
มากไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคือแบบพอมันเล่นแล้วแบบ
เขินเล่นไม่ได้เลยเหรอ
เล่นไม่ได้
สีนั้นต้องทำไงบ้างต้องทำไงบ้าง
ในเรื่องคือประมาณว่าผมก็ปั๊บจับลากเข้าห้องเสร็จถอดหมวกถอดแว่น
ถอดหมวกถอดแว่นปลอมตัวมาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ค่ะ
เขาก็จะถามผมว่า
เถียงกันต้องเถียงกันก่อน
เถียงว่าเอ้ยคุณเนี่ยคือชื่อพี่เพชรคือเมื่อก่อน
อืม
อ่า
ชื่อเพชรตอนนี้เปลี่ยน
อ่า
ใช่เป็นพอ
ชื่อเป็นพอ
อ่าอ่า
แล้วอืม
คุณจะมาอ้างทำไมว่าคุณชื่อพอผมก็เลยแบบอ๋อใช่ผมอะ
อ่า อ่า
ชื่อเพชร
อืม
ปั๊บหอมเลย
อืม
อ่าหอมนี่ไหมหอมแก้ม
หอมเลย หอมแก้มเลยแบบจับแบบ
ใช่
แน
ไอ้อะไอ้
่ หอมเลย
เขิน ซีนนี้
หอมแก้มอ่า
นี่ไงนี่ไงเนี่ยและนี่คือเขิน
นี่ซีนนี้
เฮ้ยในเรื่องมันต้องไม่พอใจ
มันต้องไม่
ในเรื่องไม่พอใจ
ไม่ใช่เหรอ
พอใจ
นี่พอใจ
จริงๆต้องไม่
เฮ้ยในเรื่อง
มากเลยอ่ะ
พอใจ
ในในในเรื่องมันต้องไม่พอใจเฮ้ย
ไม่พอใจแล้วโกรธ
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมมาหอมแก้มเราอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
นี่หน้าตา
เออ
แล้วทำไมหน้าหน้าหน้าตา
พอใจมาก
ทำไมกัน
อะไรคืออะไรคืออะไร
มันมันมันขำค่ะมันขำคือเทคแล้วเล่นเล่นไม่ได้เลยพี่
เล่นเล่นไปกี่เทค
ไม่ซ้อมก่อนหรือเปล่าซ้อมก่อนหรือเปล่า
ซ้อม
อันนี้อันนี้คือซ้อมค่ะ
ด้วยความจริงๆแล้วอะถึงถึงเราจะรู้จักกันมาอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเล่น
อ๋อนี่คือซ้อม ครับ
เออ
เข้าพระนางอย่างนี้ด้วยกัน
ใช่
อืม
เราก็เฮ้ยเชียร์พี่ขอโทษนะเดี๋ยวมันจะอย่างนี้เรามาซ้อมมันก่อนอ่ะปั๊บ
ไม่เคยเล่นอย่างนี้
อืม
dialogue ต่อมาปั๊บพี่ดึงหอมเราต่อ dialogue เลยนะเพื่อจะได้เป็นครั้งเดียวและผ่าน
อืม เออ ใช่
พอต่อต่อ dialogue เสร็จปั๊บหอม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ
อันนี้คือซ้อม
เชียร์หยุดเล่น
อ้าวทำไมอ่ะทำไม
เชียร์ไม่เล่นต่อเชียร์ไม่เล่นต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
แล้วก็คือจนพี่กันต้องจับตัวเชียร์เขย่าค่ะแบบเอ้ย
เออทำไมอ่ะ
ฮึบอย่างเงี้ย
เออ
อืมไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่รู้จริงๆค่ะบอกไม่บอกไม่ถูกเลยว่าเพราะอะไรอะค่ะอืมเขิน
ไม่รู้เหรอ มีภาพนิ่งแล้วเดี๋ยวไปดูภาพเคลื่อนไหวนะคะ
เออขอดูหน่อยขอดูหน่อย
พี่เพชรแน่ๆ ทำไมน้องทำไม่รู้จักสี อันนี้อันจริงใช่ปะ
ใช่ครับ ผมคือพี่เพชร
อ๋อนี่คืออันจริง ตาเล่เลยอะตาเล่ อันนี้เทคที่เท่าไหร่ละ อันนี้เทคที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เพลงที่สาม
เทคสามเนาะ
โอ้ยนี่หอมตาโอ้ยนี่คนตัว
หยาบคายฉวยโอกาสพี่เพชรเขาไม่เถื่อนแบบนี้หรอก
เฮ้เฮ้
เออ
เฮ้ เออเราก็สังเกตนะพอเข้าใกล้พอหอมปั๊บโอ้ยเขินจนตาเหล่เลยอ่ะ
เออ
เขินตาเหล่เลยอ่ะ
ผลักนี่แบบผลักไปด้วย
เก่งเก่งมากเก่งมากจริง
มาก
เอ๊ะอันนี้น่าคิด
ขำไอ้มีนขำอ่ะ
นี่ป๋าป๋าขนาดป๋ามานั่งอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวนี่นะป๋ายังคิดใช่ไหมแฟนคลับเขาก็คิดกันเหมือนกันนะ
เออ เออ เออ
คู่นี้เนี่ยเขา ดูละครแล้วมีคนเชียร์อยากจะให้แบบว่าเออเป็นแฟนกันจริงๆนอกจอด้วยนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนสถานะอะไร
จริงๆไม่จริงเราสองคนน่ะรู้จักกันและสนิทกัน
ไม่ใช่ขนาดนั้นเออ
เอาเหรอ
อืม
แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย
ทำงานด้วยกันอะไรกันแบบเล่นกันเอาไม่หนุกเลยเหรอ
ว่าไม่หนุกเลย
ไม่แล้วไม่แบบต้องเขินพี่เขา
ไม่ไม่รู้คงเออค่ะตอบไม่ออก
ไม่รู้ อ่าอ่าหยุดเกาขาแล้วทะเลาะกันหมดแล้ว
ไปไม่ได้
โอ้
เฮ้ยเขียวเลย
ป๋า ป๋า
เขียวเลย
ยิง
มันเกาขาเขียวเลยเนี่ยดูดิ
เอาว่าอย่างนี้ต้องมีอะไร
เฮ้ยสไตล์เขาความ
ไม่มี
ต้องมี
ชอบเขาหรือเปล่าพี่ว่าพี่ว่า
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าใจผิดกันคือไม่ไม่ได้คิดอะไร
เออ รู้
ใช
ไปไกลอย่าง
่
รู้
นั้น
คือบางทีเราอยู่ในสเปคไง อยู่ในสเปค
อืม
อ๋อแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นอย่างนี้
ไงแบบว่าเราอ่า เหมือนยังป๋าเนี่ยถ้าเกิดเจอผู้หญิงที่แบบหน้าหนูหนูหน่อยฟันไม่ถึงอย่างเงี้
หนูหนู
หนูหนูแปลว่า
ยป๋าจะ
อาจจะเขินนะคะ
ป๋าจะหวั่นไหวเหรอคะ
ป๋าจะหวั่นไหวมากเพราะหน้า
ชอบแนวนี้เราชอบแนวนี้อ๋อ
หน้าใครเมียไงชอบหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดอะ
งั้นเราคนละแนว
ป๋า
ไม่แย่งกันไม่แย่งกัน
เราไม่แย่งกันใช่ไหม
เราไม่แย่งกัน
ไม่แย่งกัน
เออ
อามาที่เต้นกับมีนบ้าง
เนี่ยในทีวีไม่มีเนี่ย
ดูตลอดอะดิดูตลอดเฮ้ยโหถ้าเราเอาหน้าเข้าใกล้ๆกันหน่อยดิโหเราเขินแน่ๆนะ
อ๋อย
แล้วคู่นี้แหละจะมีจูบจริงกันไหม
อุ้ย
พอก่อนไหม
อยากให้มี
อยากให้มีอ่ะ
อยากให้มีเหมือนกัน
ไม่อยากเลยค่ะ
เฮ้ยหน้าแดงอ่ะ
เกิน
ยา กิ้วกิ้ว
อ่า
ไม่มีอะไร
ชอบอ่ะอยากอยากให้มีอ่ะพุ่มกับมี
จริงอ่ะ
เขินจริง
ได้ไหม
พอ
เขินจริงเนี่ย
คะขอ
ก่อน
เนี่ยเขินจริงเนี่ยไม่ยอมมองหน้าไม่ยอม
บ้า
พี่กัน
มอง
ไอ้ไอ้
เฮ้ยน้องน้องเชียร์ยังไงเนี่ยฮะเขินเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คู่นี้เออ
ค่ะ
รวมหัวกันนี่
แกล้งใครอีกอะแกล้งคุณกันเอาคุณกันแกล้งอะไรเลยตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าแกล้งได้เนาะ
กันยังแกล้งเลย เออ
ผมอ่ะไม่สนิทกับแมงสาบ
อืม
พี่กันกลัวแมงสาบเหรอ
กลัวแมงสาบ
ไม่ชอบไม่ชอบหรือกลัว
ไม่ชอบ
หรือเขาอยากขยง
หมดเลย
ทุกอย่างเลย
หมดเลยต้นมันไปหยิบขามาอย่างเงี้ย
วิ่งไปรอบ
เออวิ่ง
รอบเมนเลย
ไอเราก็เฮ้ยอะไรอะไรอะแล้วพอเดินไป
สนใจขึ้นมาทีเดียว
สนใจ
ใช่
โอ้ยไทยเขามีอะไรกันน่ะ
ด้วยความรักพี่รักเชื้อ
รักพี่มากอะไร
อืม
ครับ
อะไรอะไรอะไรแล้วก็เดินไปพี่เติ้ลก็ชูให้ดูแล้วเชียร์ก็อ๋อโอเค
นี่ก็เล่นกับเขาด้วยอ่ะ
ไม่ก็เลยบอกให้พี่พี่เติ้ลเดินไปเลยเดินไปเลยแล้วเชียร์ก็เลยแกล้งโทรศัพท์แกล้งโทรศัพท์อยู่อะค่ะ
อืม เออ เออ
แล้วก็มือเนี่ยก็กำอยู่
เอากัน
แล้วก็เดินเข้าไปเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โถ
บ้าเล่นอะไรกันเล่า
ไม่มีไม่มี
แล้ว แล้วแล้วก็แกล้งแบบว่า
เฮ้ยนี่เร็ว
กัน
โอเค ของปลอมเราไม่กลัวอย่างเงี้ยเรารู้
อ๋อ รู้
โอ้แย่
โธ่
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมองไม่กลัว
ไม่ก็เชียร์ก็แกล้งแบบว่า
อย่านะแกล้งพี่กันเมื่อวานเดี๋ยวพี่กันหอมนะ
หอมนะจ๊ะ ตกใจตกใจ
อุ้ยอย่างนี้เลยไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ โอ้ยตายแล้ว
ชอบ
ไอ้นี่ก็ยิ่งชอบไอ้นี่ยิ่งชอบแกล้งเลย
พอแล้ว
นี่ก็ชอบแกล้ง
ครับ
เอาอยากฟังเรื่องคุณกันว่าทำไมถึงเออกลัวแมงสาบคะ
ครับ
คือมันเกาะอยู่ที่หลัง
ค่ะ
เราก็ไม่รู้นึกว่าแมลงอะไรอย่างงี้ไง
เออเออ
ก่อน
ก็ปัดปัดอยู่
อะไรอ่ะ
นะครับ
อะไรไม่มีอะไร
มีอะไรไม่มีอะไรไม่
อะไรหนูไม่มีอะไร
อะไร
ถ้าแกล้งพี่พี่จูบนะ
เออ
นะครับ
อะไรไม่มีอะไร
มีอะไรไม่มีอะไรไม่
อะไรหนู ไม่มีอะไร
ถ้าแกล้งพี่พี่จูบนะ
เอ้ย
อะไร
ชอบไม่ได
ข้างหลังพี่
้
มันเกาะที่หลังมันเกาะที่หลังเราก็นึกว่าแบบเฮ้ยยุงหรืออะไรเงี้ยก็มาบ
แล้วไงแล้วต่อที่หลัง
มาบเข้าไปแล้วมันเละเละติดหลังอ่ะ
เละติดมือ
อ๋อแรด
โอ้โหแบบ
อ๋อมันพัง
แรด
มันเลยเป็นภาพฝังใจว่าเราไม่สนิทกับมัน
เลย แค่อันนี้อันนี้เฮฮานะออกแนวเฮฮาเด็กๆเขาสาวก็ใจกล้านะ
ค่ะ
ใช
ใช
ใช่ไหม่
่ค่ะ
ไม่เอาหรอก
ไปงั้นอันตรายนะมันไม่คุ้มมันใช่ไหมนะเออนะอ่ะฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะของแบบนี้
ใช่ ค่ะ อ่ะ ของแบบนี้จริงๆก็อยากจะบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
นะ
เอาเป็นว่าให้ทั้งสี่ท่านฝากสำหรับละครปางเสน่หาดีกว่านะคะ
ละคร เชียร์พี่เชียร์
ก็อย่างที่น้องบอกเลยคือก็เป็นครั้งแรกของพวกเราสี่คนด้วยที่มาเจอกันนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของเชียร์ที่ได้มาคู่กับ
ผมว่าเราฝากคู่กันเลยไหมครับ เป็นครั้งแรกที่ผมกับเชียร์ได้เล่นละครคู่กัน
น้อง
ครับ กล้องไหนครับกล้องไหน ซูมซูมซูม
เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
หน้าแดงหน้าแดงเลยหน้าแดง
เอาแล้วไงเอาแล้วไงวันนี้
อ้าวชอบ
เฮ้ยการผมจะบอกไว้นี่นี่เวลาเขาเขินๆหน้ามันลีดาเฮมากลีดาเฮด้วย
เฮ้ย ไฮไฮเฮเฮ
ลีดาเฮเนี่ยเนี่ย
กะลาเกาหลีใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่เราทั้งคู่ได้เล่นละครคู่กันนะครับก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าที่เห็นเราต่อปากต่อ
เกาหลีอ่ะ
พูดบ้างสิน้องเชียร์
คำกันในนั้นเนี่ย เราเป็นบทสดซะส่วนใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ร้องไห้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 
กล้องซูมซูม
ร้องไห้ร้องไห้
เชียร์
เอาแล้วไงเสียร้องไห้เสียน้ำตาไหล
โอ้ตาย
โอ๊ยมันเขินอ่ะเชียร์
เดี๋ยว
จังเลย
ตายตายไปเลยจ๊ะ
เดี๋ยว
ใจครับ
พี่กันปลอบใจหน่อยสิคะ
ร้องไห้โอ้ยเชียร์ร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยร้องไห้ทำไมเนี่ย
ฉันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก่อนฉันเป็นอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว
ร้องไห้โอ้ยดีใจร้องไห้อ่ะ
โอ๊ย
เอาเป็นว่าละครเรื่องนี้ครบรสนะครับทั้ง
เขินมากอ่ะ
อ่า
comedy action นะครับแล้วก็สนุกสนานนะครับ
คอมเมดี้เอง ไม่และที่สำคัญมันเรื่องราวที่เขานำเสนอปางเสน่หาเนี่ยจริงๆแล้วน่าติดตามนะ
อ่าอุ้ย
ไอ้น้องมีนตัวเขาอยู่ตรงไหนตกลงตกลงเขาเพราะว่าในเรื่องเนี่ยน้อง
จริงๆเป็นใคร
โอ๊ย
มีนเนี่ยเสียงหวานเนี่ยเขาไม่รู้เขาเป็นใคร
ครับ
แล้วคู่นั้นก็สนุก
สุดท้ายกล้องไหนครับกล้องไหนครับ ผมอยาก
ตายน่ารักมากเลย
สุดท้ายกล้องนี้นะครับ
พี่กันจะไอ้เม่น
ผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าอยากเจอผีให้ไปบ้านร้างแต่ถ้าไม่อยากอ้างว้างขอให้มาบ้านพี่
สนุกมากๆโหดมันฮานะคะละครเรื่องนี้ครบรสฝากไว้ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆที่มาร่วมกันย้อนวันวานขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะเรื่องราวความน่ากลัวยังไม่หมดแค่นี้ก็ท่านผู้ชมช่วงหน้านะจะมีเรื่องราวของความเฮี้ยนถือเป็นตำนานเลยนะแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับติดตามช่วงหน้าครับ
ขอบคุณ ค่ะ เชียร์ ค่ะ